ทันข่าว ทันคน ทันทุกกระแสร้อนในเมืองน่าน รายงานสถานการณ์เด่น ประเด็นความเคลื่อนไหว ข่าวสารชุมชนที่คุณ ต้องไม่พลาด เข้าถึงและใกล้ชิดใน ข่าวท้องถิ่นที่นี่ สวทน่าน FM 94.75 MHz ติดตามการรายงานสดได้ทุกวัน 16:10 น.ถึง 16:30 น.ข่าวท้องถิ่น สวทน่าน ข่าวสารและข้อเท็จจริง เพื่อคนเมืองน่าน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นน่านครับ เจอกันเป็นประจำทุกวัน 16 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่น FM 94.75 MHz ครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน รวมไปถึงสามารถเข้ามาติดตามรับฟังและรับชม ผ่านทางเว็บไซต์ได้ที่ www.nanradio.net ครับ สำหรับวันนี้ผมว่าที่ร้อยโทกัมปนาทพอจิต ผู้ดำเนินรายการ มีข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดน่านของเรานำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ ซึ่งวันนี้นั้นมีหัวข้อข่าวเด่นที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เทศบาลเมืองน่านประชุมคณะกรรมการประสานงานวิชาการ กลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 8 ประจำปี 2555 เกษตรกรชาวสวนลำไยท่าวังผาครวญปีนี้ผลผลิตตกต่ำผลกระทบจากสภาวะฝนทิ้งช่วงนะครับ ดอกร่วงทำให้ ผลลำไยนั้นไม่สมบูรณ์ ตามด้วยข่าวของตำรวจน่านนะครับ มีการซ้อมรับมือม็อบหรือกลุ่มผู้ชุมนุมตามแผนควบคุมฝูงชน ข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคม 2555 ข่าวบริการ ข่าวรับสมัครงาน และข่าวประกวดราคา ต่อไปเชิญติดตามรับฟังในรายละเอียดของข่าวครับ มากันที่ข่าวแรกนะครับ ไปกันที่ทางเทศบาลเมืองน่านครับท่านผู้ฟังมีการประชุมคณะกรรมการประสานงานวิชาการในกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 8 ประจำปี 2555 ครับ ดร.ศรีพงษ์บุตรงามดีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านการจัดการบริหารสาธารณะและการศึกษาท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย นายสุรพลเทียนสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่าน นายพิชิตโมกศรีรองนายกเทศมนตรี พร้อมคณะผู้บริหารนะครับเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานวิชาการ กลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2555 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-13 กรกฎาคม 2555 โดยมีผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วยคณะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้อำนวยการกองการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ พนักงานครู บุคลากรทางการศึกษาจากกลุ่มจังหวัดภาคเหนือได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน และจังหวัดพะเยา รวม 250 คน โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการจากกรม ส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ดร.ศรีพงษ์ บุตรงามดีนะครับ ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะด้านในการจัดการบริหารสาธารณะและการศึกษาท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทยได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการศึกษาสภาพและความสามารถทางการเรียนของนักเรียนในสังกัดโรงเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระดับกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 8 ในภาพรวมของการจัดการศึกษาตามมาตรฐาน ด้านปัจจัย ด้านกระบวนการ และด้านผลผลิต โดยให้บุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องนะครับได้จัดการศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับนำข้อมูลที่ได้จากการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับทราบข้อมูลในการจัดการศึกษาและสามารถสนับสนุนพัฒนางานในทางด้านวิชาการ บุคลากร งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการให้เกิดความสอดคล้องกับสภาพปัญหาใน สถานศึกษาและหน่วยงานต้นสังกัด สามารถนำข้อมูลที่ได้นะครับไปใช้ในการก่อให้เกิดประโยชน์ในการวางแผนและพัฒนาการศึกษาได้อย่างเหมาะสมตามสภาพแวดล้อมและสังคมในปัจจุบันนะครับ ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้ได้มีความร่วมมือ อย่างดียิ่งจากทางคณะกรรมการประสานงานวิชาการกลุ่มการศึกษาท้องถิ่นที่ 8 ในครั้งนี้ด้วยครับ อีกหนึ่งการประชุมดีๆนะครับที่ ได้ร่วมกันจากหลายฝ่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกรมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเทศบาลเมืองน่านด้วยนะครับ รวมไปถึงอีกหลายๆแห่งที่ได้มาร่วมกันประชุมหารือ เรื่องของการศึกษาการบริหารจัดการในเรื่องของบุคลากรงบประมาณต่างๆ เพื่อที่จะได้ยกระดับมาตรฐานในการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนที่สังกัดอยู่ใน สถานศึกษาที่ขึ้นกับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ข่าวต่อไปครับเราไปติดตามเรื่องของลำไยกันบ้างครับ ซึ่งวันนี้เรา จะมี ข่าวเกี่ยวกับลำไยนะครับ โดยผู้สื่อข่าวของเราจะรายงานให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับ
เกษตรกรชาวสวนลำไยท่าวังผาจังหวัดน่านครวญปีนี้ผลผลิตตกต่ำผลกระทบจากสภาวะฝนแล้งดอกร่วงทำให้ผลลำไยไม่สมบูรณ์ติดช่อน้อยบางต้นแทบไม่ติดผลเลย นางอำพรชัยนันท์เกษตรกรชาวสวนลำไยหมู่ที่ 10 ตำบลศรีภูมิอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านประสบกับปัญหาผลผลิตไม่ติดดอกออกผลมีไม่กี่ต้นที่ติดลูกผลไม่โตรสชาติหวานน้อยลูกเล็กอาจเป็นเพราะผลกระทบจากสภาพอากาศฝนตกทิ้งช่วงไม่ต่อเนื่องส่วนกระแสลำไยล้นตลาด3มาตรการหลักของกรมส่งเสริมการเกษตรนางอำพรกล่าวว่ามีเนื้อที่ปลูกลำไย2ไร่จำนวน56ต้นปีนี้ลำไยติดดอกมากแต่พอฝนตกมากระทบกับอากาศร้อนก็จะทำให้ผลลำไยไม่สมบูรณ์พอใกล้ช่วงที่เริ่มเป็นลูกกำลังเติบโตก็มาโดนฝนตกใส่อีกทำให้ลูกลำไยร่วงหล่นเสียหายจำนวนมาก ในปีนี้ได้รับผลกระทบค่อนข้างสูงจากสภาพอากาศฝนทิ้งช่วง เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมา ขายลำไยได้ 40,000 บาทต่อไร่ ถึงแม้ว่า น้ำท่วมก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เนื่องจากพื้นที่ปลูกลำไยอยู่ในพื้นที่ดอนจึงไม่มีปัญหา ขณะที่ราคาลำไยในปีนี้ค่อนข้างสูง แต่ว่าไม่มีลำไยป้อนสู่ตลาด จึงเสียโอกาสที่จะได้รับค่าเหนื่อยที่ลงทุนลงแรงไป แม้ว่าทางรัฐบาลจะมีนโยบายที่จะส่งเสริมให้กับผู้บริโภค ได้รับประทานลำไย และช่วยอุดหนุนพี่น้องเกษตรกรสวนลำไย ในด้านของชาวสวนลำไยจังหวัดน่าน อยากให้ผู้ที่ชื่นชอบได้รับประทานลำไยที่มีคุณภาพ แต่ว่าลำไยน่านกลับสวนกระแสลำไยล้นตลาด ช่วยชาวสวนลำไยใน3มาตรการหลัก ระบายลำไยสู่ผู้บริโภคของกรมส่งเสริมการเกษตร คาดว่าในปีนี้ลำไยของชาวสวนจังหวัดน่าน คงจะมีป้อนตลาดน้อยกว่าปีที่แล้ว
ลำไยส่วนแต่ดอกตีตอนที่มันออกดอกแต่ ออกดอกเยอะเจ้าแต่ผลกระทบคือ หลังจากที่ฝนตกนะเจ้าเนาะ ฝนตกนี่ก็ มันกำลังหาออกลูกเมาหัวซีกับไฟนี่นะ ฝนตกมันฮ้อนนะกระทบกับเนี่ยคือมันหล่นนี่นะคะมันติดบ่นัก แต่กับน้ำท่วมนี่แต่บ่มีเจ้าเพราะมันอยู่ที่สูง
บรรลืออินทชัยถ่ายภาพ ปริชัดสองศรียนต์ ผู้สื่อข่าวสวทน่านรายงาน
ขอบคุณคุณปริชัดสองศรียนต์และคุณมริตชัยนะครับ ในช่วงนี้เกษตรกร ก็โดยเฉพาะที่อำเภอท่าวังผานะครับได้รับผลกระทบจากเรื่องของสภาวะฝนทิ้งช่วง พอออกดอก กัน ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าพอเวลามีฝนตกลงมาก็จะทำให้ ดอกนั้นร่วงและเกิดผลกระทบตามมานะครับ อาจจะผลไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรทำให้ราคาตกได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทางเกษตรกรกันต่อไปด้วยครับ มาต่อที่ข่าวทางด้านของตำรวจกันบ้างครับท่านผู้ฟังตำรวจน่านได้มีการซ้อมรับมือการชุมนุมตามแผนการควบคุมฝูงชนครับ ที่ลานสนามบินน่านตำบลนาเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน พลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์นะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน นำกำลังพลในสังกัดกว่า 200 นายเข้ารับการฝึกซ้อมแผนในการควบคุมฝูงชน โดยมีพันตำรวจเอกนันทวิทย์เทียมบุญธงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง พันตำรวจตรีมนัสชัยอินเถือนสารวัตรในการ ขออภัยครับสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรลำปางเป็นผู้ควบคุมในการฝึก ขณะนี้มีกลุ่มแนวร่วมขององค์กรประชาชนหรือว่ากลุ่มพลังมวลชนต่างๆจัดกิจกรรมชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องนะครับในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดซึ่งอาจก่อให้เกิดความรุนแรงขึ้นดังนั้นทางตำรวจภูธรจังหวัดน่านจึงได้มีการเตรียมความพร้อมในการรับมือหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง และเพื่อให้บุคลากรนั้นมีความรู้มีทักษะมีความสามารถรวมทั้งมีความชำนาญในการปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่จังหวัดน่าน รวมทั้งเพื่อให้บุคลากรนะครับมีความกระตือรือร้นคล่องแคล่ว มีความสามารถชำนาญในด้านการปฏิบัติภารกิจ รักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล ตลอดจนเพื่อเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจให้เกิดกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งหากได้รับการประสานขอรับการสนับสนุนจากส่วนกลางตำรวจภูธรจังหวัดน่านพร้อมออกปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงครับ เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากท่านพลตำรวจตรีฉลองชัยบุรีรัตน์กันครับ
โดยท่านรองอดุลแสงสิงแก้วนะครับ เรื่อง ให้แต่ละ กองบัญชาการนั้นจะเตรียมกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับ น่านเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งเป็นทีมของ น่านแพร่และก็ลำปาง นะครับ เป็นชุดแรก ที่จะต้องไป ที่กรุงเทพ นะครับ เพราะฉะนั้น ชุดแรกที่จะเรียกกำลังไปเนี่ยคือน่านแพร่ ลำปาง ตอนนี้เนี่ยภาค 5เนี่ยส่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง มาเป็นผู้บังคับกองพัน นะครับนั่นแหละคือมันเป็น ตอนนี้วันที่ 18 จะซ้อมวันนี้ปั๊บเนี่ย ทุกอย่างเข้าที่แล้วเราก็จะไปซ้อมเป็นภาพรวมที่ จังหวัดลำปางวันที่ 18 จะเดินทางไปกันแต่เช้าเลย ก็จะมีเป็นแพร่น่านแล้วก็ลำปางพร้อมกันที่ศูนย์ฝึกอบรมนะครับ ในการซ้อมวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการเตรียม กำลังเอาไว้ถ้าเกิดมีสถานการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานคร ครับแล้วก็ พร้อมที่จะออกไปได้ทันทีเมื่อทาง สำนักงานตำรวจชาติสั่งการมา
โมโม่ตัวเองทำแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่ทางตำรวจได้จัดทำขึ้นนะครับในการซ้อมรับมือ ผู้ชุมนุมนั่นเองนะครับหากเกิดความไม่สงบหรือเกิดความรุนแรง ขึ้นจะได้มีทักษะมีความสามารถมีความชำนาญในการปฏิบัติภารกิจรักษาความสงบเรียบร้อยได้อย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่จังหวัดน่านของเรานั่นเองนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทาง ตำรวจภูธรจังหวัดน่านได้ร่วมกับทางจังหวัดลำปางด้วยนะครับในการฝึกปฏิบัติในครั้งนี้ครับ มาต่อที่ข่าวพยากรณ์อากาศกันนะครับสถานีอุตุนิยมวิทยาน่านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานสภาพอากาศ ประจำวันที่ 13 กรกฎาคม 2555 นะครับลักษณะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา 7 นาฬิกามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันออกเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายโดยมีฝนตกหนักในบางแห่ง ในพื้นที่จังหวัดน่านของเรานะครับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของ พื้นที่ทัศนวิสัย 10-12 กิโลเมตรในตอนเช้า 8-10 กิโลเมตรในบริเวณฝนตกนะครับ 5-6 กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียสต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าประมาณ 25 องศาเซลเซียสดวงอาทิตย์ตกวันนี้เวลา 18:58 น.และดวงอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เวลา 5:47 น.นะครับ ช่วงนี้เราจะพักฟังสิ่งน่าสนใจจากทางสถานีสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามรับฟังข่าวบริการข่าวนอกสำนักงานและข่าวประกวดราคากันครับ
โมโม่ตัวเองทำแบบเนี้ยเขาไม่กดไลค์ให้นะอัพรูปลงแฟนแบบเนี้ยกลัวคนทั้งโลกรู้ใช่ป่าวว่ามีแฟนแล้วอะไปเปลี่ยนเตแต่เป็นโสดเลยไป
มิมี่อ่ะคลิปครบรอบ1 ปีของเราอ่ะส่งมาซะ high def เชียร์ ส่งมาขนาดเนี้ยจะให้ดูคลิปหรือดูแถบดาวน์โหลดกันแน่
โมโม่อะ
มิมี่อ่ะ
ถอยคนละก้าวไหมพี่
ตี
ถอยคนละ9เมก900 บาท อัปโหลดปรูดดาวน์โหลดฟรีต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ 6 เมก590 บาทยังราคาเดิม โทร 1530
R&T System จำกัด จำหน่ายและรับซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด บริการติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งในและนอกสถานที่ ซ่อมบำรุงรักษาระบบเครือข่ายรายเดือน รายปี จำหน่ายชุดเติมหมึกเครื่องพิมพ์ทุกชนิด R&T System จำกัด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์บริการ Acer Toshiba Samsung และ Dell อย่างเป็นทางการ R&T System จำกัด สำนักงานใหญ่และศูนย์บริการเลขที่ 262/15-16 ถนนมหายศ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โทร 054-750-877 คัดสรรคุณภาพ มุ่งมั่นบริการ นั่นคืองานของเรา R&T System จำกัด
ร้านจูเนอร์ซาวดำเนินกิจการทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาหลายปี มีความชำนาญด้านการออกแบบ ติดตั้ง จำหน่ายระบบเสียงทุกชนิด เช่น ระบบเสียงตามสายแบบธรรมดา และอัตโนมัติ แบบไร้สายอัตโนมัติ ระบบเสียงรถยนต์ ร้านจูเนอร์ซาวเลขที่ 531/4 หมู่ 4 ถนนน่านพะเยา ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โทร 054 710 584
ช่วงนี้เชิญติดตามรับฟังข่าวบริการครับ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ฝ่ายกิจการนักศึกษา กองการศึกษา ได้จัดกิจกรรมเดินขึ้นพระธาตุแช่แห้งประจำปี 2555 ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2555 เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษามีความสามัคคีในกลุ่มนักศึกษาและชุมชนใกล้เคียง จึงประชาสัมพันธ์มาเพื่อทราบโดยทั่วกันครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่านกำหนดจัดกิจกรรมอบรมการทำต้นกลุ่มหรือต้นดอกนะครับระหว่างวันที่ 14-15 กรกฎาคม 2555 ณ อาคารอเนกประสงค์ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติน่าน โดยมีจุดมุ่งหมายกลุ่มแม่บ้านและประชาชนทั่วไป ผู้เข้าร่วมกิจกรรม ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ รับสมัครบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 ท่าน ผู้สนใจสอบถามได้ที่สำนักงานพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่านครับ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่านขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับม.4 ถึงม.6 รวมไปถึงระดับอาชีวศึกษาหรือระดับปวช ร่วมกิจกรรมในการแข่งขันตอบปัญหาทางกฎหมายเนื่องในวันระพีนะครับประจำปี 2555 และชมการแสดงศาลจำลองของเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่านในวันที่ 2 สิงหาคม 2555 ณ อาคารศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่าน สอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054772231 ครับ จังหวัดน่านร่วมกับบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัด และสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จะดำเนินการจัดการแข่งขันวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลนะครับ ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี 2555 รอบคัดเลือกจังหวัดน่านสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาอายุไม่เกิน 12 ปี ในระหว่างวันที่ 17-20 กรกฎาคม 2555 ณ โรงพละศึกษาโรงเรียนสตรีศรีน่าน โดยขอส่งใบสมัครและหลักฐานได้ที่โรงเรียนสตรีศรีน่านครับ มากันที่ข่าวประกวดราคาครับ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านมีความประสงค์จะประกวดราคาจ้างในการปรับปรุงอาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์กำหนดยื่นซองสอบราคาในวันที่ 31 กรกฎาคม 2555 ณ อาคารอำนวยการชั้น 1 ฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน และกำหนดเปิดซองการเสนอราคาในวันที่ 1 สิงหาคม 2555 ผู้สนใจติดต่อขอซื้อแบบรูปรายการก่อสร้างและรับเอกสารประกวดราคาด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่าน ระหว่างวันที่ 11 กรกฎาคม 2555 ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2555 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ที่ www.nan.rmutl.ac.th และทางหมายเลขโทรศัพท์ 054710259 ต่อ 1601 ในวันและเวลาราชการครับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาน่าน ขออภัยครับ การประปาส่วนภูมิภาคสาขาท่าวังผานะครับ มีความประสงค์จะสอบราคาในการจ้างเหมาเปลี่ยนมาตรา ในการวัดน้ำตามโครงการเปลี่ยนมาตราวัดน้ำผู้ใช้น้ำครบวาระ 8 ปีกำหนดยื่นซองสอบราคาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 2555 ที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาท่าวังผา และกำหนดเปิดซองสอบราคาณห้องสอบราคาการประปาส่วนภูมิภาค สาขาท่าวังผาวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 ผู้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 799 010 ในวันและเวลาราชการ โดยจังหวัดน่านมีความประสงค์จะสอบราคาในการจ้างเหมาก่อสร้างอาคารกลางยางพารา จำนวน1หลังกำหนดยื่นซองสอบราคา ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2555 ณ ฝ่ายบริหารทั่วไปชั้น 2 สำนักงานเกษตรจังหวัดน่าน และกำหนดเปิดซองเสนอราคานะครับ ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรจังหวัดน่าน ผู้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054-751-703 และ 054-757-278 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ที่ www.nan.doae.go.th ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฟ้ามีความประสงค์จะสอบราคาในการจ้างเหมาทำอาหารกลางวันสำหรับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านฟ้าจำนวน 48 คน กำหนดยื่นซองสอบราคาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2555 ในวันและเวลาราชการ ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านฟ้า ส่วนการคลัง และในวันที่ 17 กรกฎาคม 2555 ณ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสารการซื้อหรือการจ้าง ขององค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอ อำเภอบ้านฟ้า กำหนดเปิดซองสอบราคาในวันที่ 18 กรกฎาคม 2555 สอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054-761-369 ในวันและเวลาราชการครับ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ดมีความประสงค์จะสอบราคาในการจ้างเหมาก่อสร้าง ฝายกั้นน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กบ้านหนองเต่าหมู่ที่ 3 กำหนดยื่นซองสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2555 ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลม่วงตึ๊ด และมีการกำหนด เปิดซองสอบราคานะครับในวันที่ 23 กรกฎาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป ณ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร การซื้อหรือการจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลระดับอำเภอ อำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ผู้สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054-793-611 มาที่ข่าวประกวดราคาข่าวสุดท้ายนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเกียนมีความประสงค์จะสอบราคาจ้างโครงการก่อสร้างถังเก็บน้ำใสของระบบประปาขนาดบรรจุ 25 ลูกบาศก์เมตร พร้อมวางท่อส่ง น้ำและติดตั้งเครื่องสูบน้ำณบ้านใหม่พัฒนาหมู่ 4 ตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านกำหนดยื่นซองสอบราคาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2555 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเกียน ผู้สนใจติดต่อ ขอซื้อเอกสารสอบราคาจ้างหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับได้ที่งานทะเบียนทรัพย์สินและพัสดุส่วนการคลังองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเกียนตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2555 สอบถามเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ 054-684-111 ครับ ทั้งหมดก็คือข่าวท้องถิ่นประจำวันศุกร์ที่ 13 กรกฎาคม 2555 ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ สามารถติดตามรับฟังรับชมย้อนหลังกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ของสวทน่านที่ www.nanradio.net ครับสำหรับวันนี้รายการข่าวท้องถิ่นน่านนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 16 นาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ